สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเป็นงานมีดเหล็ก SKD สิบเอ็ด นะคะพี่พี่จ๋าทรงงานนะคะจะเป็นมีดโบวี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ปลอกคอทองเหลืองนะคะ แล้วก็ด้ามไม้หยดน้ำนะคะ เป็นงานเหล็ก SKD สิบเอ็ด นะคะ สเปคจะอยู่ที่ สอง นิ้ว หนึ่ง หุนนะคะ ยาว สิบ สิบ นิ้ว หก หุนนะคะ สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิล เล่มนี้นะคะ เปิดให้พิเศษเลยนะคะ จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท จะส่งฟรีให้นะคะ เป็นงานเหล็ก SKD สิบเอ็ด ผ่านการเทสสนาม จำลองมาแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องลงคลิปไว้ให้นะคะ พี่ๆจ๋าอย่าเพิ่งกดออกกันไปไหนนะคะ เดี๋ยวน้องลงคลิปเทสให้ดูก่อนนะคะ พี่ๆจ๋าใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง ห้า แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็ก SKD สิบเอ็ด นะคะ พี่ๆจ๋า รอชมคลิปเทสมีดด้วยนะคะ อย่าเพิ่งกดออกไปไหนนะ
เทสมีด SKD สิบเอ็ด ทรงมีดโบวี่ด้ามหยดน้ำ ความยาวประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด นิ้ว
ค่ะ
คมยังอยู่
ปังปัง ทดลองมีดสวย ต้อง
ผ่านนะหนึ่งดู ผ่าน อ่ะ สาม
คมยังอยู่ไม่เป็นไร